เถอะใจเย็นเถอะ เออ
ถู
ไปรถเนี้ย
บ่เอา
บ่เป็นหยังลูกอืมบ่เป็นหยังหมาผมน่ารักครับบ่เป็นหยังน่ะฟังเสียง บ่เป็นหยังแค่ห่วงเขา
ไป
<laughs> บ่บ่เป็นหยังครับบ่ บ่เป็นหยังครับ หมาผมดีดีเดะบ่กัดไผ <laughs> เบิ่งแล้วพี่น้อง เนี่ยกินข้าวบ่ได้ครับแต่ว่าอั่น ดีดีเดะนะครับเจ้าของก็บ่กัดครับหมาตัวนี้
ถู
เถอะเถอะหลับตาแล้ว มันสิเอาเข้าออกแล้วครับบ่บ่เป็นหยังเดะน่ะหมาตัวนี้ เลี้ยงเลี้ยงมาแต่น้อยน้อยพู้นน่ะดีดีเด้อตัวนี้ พู้นน่ะ
โอ้ยเก่าขับเลยนะ
พู้นน่ะฟังเสียงนะครับอันนี้อันนี้ยิ้มซื่อซื่อเดะครับบ่เป็นหยังน่ะธรรมชาติของเขาครับ
บ่
หมาผมน่ารักนะครับเบิ่งข้างหน้าก็ได้ครับพู้นน่ะ ฮะ บ่เป็นหยังเด้อน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะยิ้มแล้วพู้นน่ะ พู้นน่ะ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 น่ารักเด้อน่ะ พู้นน่ะกินข้าวแล้วนะครับ อื้ออิหยังอยู่ข้างหลังน่ะ อ้อดำดำตัวน่ะ ถั่วบ่เป็นหยังเด้อน่ะถั่ว โอ้